สวัสดีค่ะ จาก ดับเบิลยู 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 ดอท เดอะเลิฟโหมด ดอท คอม นะคะ พามาดูอีกป้ายหนึ่งค่ะ เป็นป้ายสไตล์วินเทจ ลายนี้เป็นที่นิยมอย่างมากค่ะ เนื่องจากเป็นลายวินเทจแบบประยุกต์ ลายเส้นเนี่ยจะดูเรียบง่ายขึ้นนะคะ จะไม่ได้เล่นเถามากจนเกินไป ดังนั้นจึงเหมาะกับยุคสมัยนี้นะคะ มาดูการไดคัตมุมป้ายกันค่ะ ว่าจะ smooth มากค่ะ จุดที่โค้งมนก็จะมีการไดคัตที่ไม่เป็นเหลี่ยมมุมเลยนะคะ เนื่องจากเราไดคัตด้วยเครื่องจักรค่ะ ไม่ได้ไดคัตด้วยแรงงานคน มาดูชื่อบ่าวสาวนะคะ ตัวนี้จะเป็นอักษรนูน พี พี Board นะคะ ซึ่งจะนูนออกมาจากพื้นป้ายประมาณ ห้าถึงแปด มิลนะคะ จะทำให้ป้ายเนี่ยดูโดดเด่นมากขึ้นค่ะ ถ้าอย่างไรสนใจที่จะออเดอร์ ป้ายชื่อบ่าวสาวติดเวทีงานหมั้นงานแต่ง Backdrop สามารถเข้าไปดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เดอะเลิฟโหมด ดอท คอม นะคะ ขอบคุณค่ะ